การปลูกบัวด้วยใบ บัวผันบางชนิดนั้นสามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยใบ โดยเราสามารถสังเกตบัวผันที่สามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยใบนั้น จะมีปุ่มตาหน่อตรงกลางใบ มีสีเข้มและนูนขึ้นมา บัวผันกลุ่มนี้มักมีขนาดไม่ใหญ่นัก และนิยมนำมาทำบัวกระป๋อง คือบัวผันที่ใส่กระถางเล็กๆขายในราคาถูก เนื่องจากขยายพันธุ์ง่าย ทำปริมาณได้มากในเวลาอันรวดเร็ว การขยายพันธุ์บัวด้วยใบนั้น เราอาจรอจนตาหน่อที่ใบเจริญไปเป็นต้นเอง จึงแยกไปปลูกก็ได้ แต่จะใช้เวลานานพอสมควร หากต้องการให้ตาหน่อที่ใบเจริญไปเป็นต้นอย่างรวดเร็ว เราจะตัดใบออกจากต้นเมื่อใบเริ่มแก่เปลี่ยนเป็นสีเหลือง ใบที่ตัดออกจะนำไปลอยน้ำไว้ ใบจะเริ่มย่อยสลายตัวเอง และนำสารอาหารไปสร้างต้นใหม่ขึ้นมา เมื่อตาหน่อเปลี่ยนเป็นต้นใหม่ ก็จะนำไปใส่กระถางดินปลูก แช่น้ำเอาไว้ ไม่นานรากก็จะเดินและแทงใบใหม่พ้นผิวน้ำขึ้นมา เป็นไงบ้างครับ เป็นวิธีการปลูกบัวที่ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ยังสะดวกรวดเร็วอีกด้วย แต่วิธีการนี้ใช้ได้กับบัวผันบางชนิดเท่านั้นนะครับ